บริษัทแสงสีนะครับเขาได้นำเครื่องตกแต่งเก่าไปแลกกับเครื่องตกแต่งใหม่นะครับโดยในการแลกครั้งนี้เนี่ยได้รับเงินเพิ่มเข้ามาอีก 2,000 บาทนะครับเราก็มาคำนวณกันนะครับว่าเกิดกำไรหรือขาดทุน ราคาบัญชีกับราคายุติธรรม ราคาบัญชีของสินทรัพย์เก่านั้นเขาไม่ได้บอกมาชัดเจนนะครับแต่ว่าเราสามารถหาได้ ราคาบัญชีก็คือราคาทุนลบค่าเสื่อมสะสมนะครับซึ่งเขาบอกมาว่ามีราคาทุนเท่ากับ 60,000 และมีค่าเสื่อมราคาสะสมจนถึงณวันที่แลกเปลี่ยนกันก็คือ 15,000 ดังนั้นเอามันมาลบกันนะครับก็คือราคาตามบัญชี 45,000 ครับ ต่อไปนะครับราคายุติธรรม ราคายุติธรรมของสินทรัพย์เก่าก็คือ 50,000 เอามาลบกัน ผลต่างก็คือ 5,000 ต่อไปเราก็มาวิเคราะห์ว่าเกิดกำไรหรือขาดทุนนะครับ บัญชีต่ำกว่าดังนั้นเกิดกำไร ต่อไปนะครับเราก็ต้องมาดูโจทย์ต่อว่าเมื่อเกิดกำไรเนี่ย โจทย์เขาระบุมาไหมว่ามีเนื้อหาเชิงเศรษฐกิจหรือไม่ใช่ เขาบอกมาว่า สำหรับข้อนี้ไม่มีเนื้อหาเชิงเศรษฐกิจนะครับเมื่อไม่มีเนื้อหาเชิงเศรษฐกิจและในการแลกเปลี่ยนนั้นได้รับเงินเพิ่ม เราจะต้องคำนวณกำไรเฉพาะส่วนที่ขายเท่านั้นนะครับดังนั้นเรามาคำนวณกันว่า เมื่อ 5,000 คือกำไรรวมแต่ว่าเราจะรับรู้ได้แค่เพียงกำไรเฉพาะส่วนที่ขายดังนั้นเราจะต้องมาเฉลี่ย 5,000 ก็คือกำไรรวมนะครับ หามาเฉพาะที่เป็นส่วนที่ขายเท่านั้นดังนั้นคูณด้วย เงินสดที่ได้รับจากการแลกเปลี่ยนก็คือ 2,000 แล้วก็หารด้วย 2,000 ก็คือเงินสดที่ได้รับ บวกด้วยราคายุติธรรม ของสินทรัพย์ ที่เราได้รับเข้ามานะครับก็คือ 48,000 เฉลี่ยมานะครับเฉพาะส่วนที่ขายนะครับ ดังนั้นเฉพาะส่วนที่ขายเนี่ยก็คือ200 บาทครับ แล้วเราก็มาลงบัญชีกันนะครับ เราบอกว่ากำไรรับรู้แค่เพียง200นะครับดังนั้นก็เครดิต กำไร จากการ แลกเปลี่ยน รับรู้แค่เพียง200ต่อไปนะครับล้างสินทรัพย์เก่าออกก็คือเครดิตด้วยเครื่องตกแต่ง ของเก่านะครับ เครื่องตกแต่งของเก่า มีราคาทุนนะครับก็คือ 60,000 แล้วก็ต้องล้างค่าเสื่อมสะสมออกด้วย เครื่องตกแต่ง ค่าเสื่อมสะสม 15,000 นะครับ โจทย์บอกมานะครับ แล้วก็บันทึกรับรู้สินทรัพย์ใหม่นะครับ ก็คือเครื่องตกแต่งใหม่ เครื่องตกแต่ง ใหม่ เครื่องตกแต่งใหม่นั้นเป็นเครื่องหมายคำถามเอาไว้ก่อน ในการแลกเปลี่ยนครั้งนี้ได้รับเงินสดเพิ่มเข้ามา 2,000 นะครับ ดังนั้นก็ต้องเดบิตด้วยเงินสด 2,000 เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเราก็หาผลต่างระหว่างด้านเดบิตกับเครดิต ลบกันนะครับ ผลต่างก็คือ 43,200 สรุปนะครับ สินทรัพย์ใหม่ มีมูลค่าเท่ากับ 43,200 ข้อนี้จะเห็นว่าเกิดกำไรทั้งหมดเนี่ย 5,000 แต่เรารับรู้เฉพาะส่วนที่ขายเท่านั้น รับรู้แค่เพียง 200 บาท เราก็เอา 200 บาทนั้นมารับรู้เป็นกำไรแค่เพียงส่วนที่ขายนะครับ